ประกันถูกหรือแพงดูยังไง หลายคนนะคะอาจจะมองที่เบี้ยประกันนะคะว่าบริษัทไหนให้เบี้ยประกันที่ถูกก็จะตัดสินใจทำบริษัทนั้นเนาะแต่หลายคนค่ะก็จะมองทั้งในส่วนของเบี้ยประกันเป็นอันดับแรกและมองในส่วนของทุนประกันเป็นอันดับสองนะคะว่าทุนประกันเนี่ยให้สูงที่สุดหรือเปล่านะคะก็จะใช้สองเรื่องนี้ในการประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อประกันแล้วก็จะมองว่าถูกหรือแพงใช่ไหมคะแต่สำหรับวันนี้ค่ะครูพี่หญิงก็อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะคะว่าอยากให้ดูเพิ่มเติมอีกสี่เรื่องค่ะก่อนจะตัดสินใจว่าถูกหรือแพงนะคะเรื่องแรกค่ะอยากให้ดูถึงในส่วนของความรับผิดของบุคคลภายนอกหากเราต้องไปชนบุคคลภายนอกนะคะจนเขาได้รับบาดเจ็บหรือถึงแก่ชีวิตนะคะประกันที่เราจะเลือกซื้อเนี่ยให้ความคุ้มครองบุคคลภายนอกต่อคนเท่าไหร่ค่ะส่วนเรื่องที่สองนะคะอยากให้ดูถึงความรับผิดต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอกค่ะหากเราขับรถชนทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะคะประกันที่เราเลือกซื้อเนี่ยมีความคุ้มครองที่จะชดเชยให้สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะและอันดับที่สามค่ะอยากให้มองถึงค่ารักษาหรือกรณีที่คนในรถของเราเสียชีวิต นะคะว่ามีค่ารักษาเท่าไหร่หากเสียชีวิตได้เท่าไหร่ต่อคนนะคะและได้กี่คนนะคะดูให้ละเอียดนะและข้อที่สี่ค่ะวงเงินประกันตัวผู้ขับขี่ค่ะหากโชคร้ายนะคะเกิดขับรถทำให้บุคคลภายนอกถึงแก่ความตายนะคะในส่วนนี้เราต้องเอามาใช้แน่นอนนะคะคือในส่วนของประกันตัวผู้ขับขี่ค่ะหากเรามีน้อยเกินไปค่ะเราจะต้องหาหลักทรัพย์หาทรัพย์สินที่อื่นมาประกันตัวผู้ขับขี่นะคะแต่ถ้าเรามีมากเพียงพอนะคะหากเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยในส่วนนี้ก็จะทำให้เราทุเลาไปได้นะคะที่จะหาเงินเป็นหลักประกันในสำหรับในเรื่องของการประกันตัวผู้ขับขี่ค่ะและนี่ค่ะก็เป็นเรื่องที่อยากให้ดูเพิ่มเติมสำหรับการเลือกซื้อประกันนะคะว่าประกันที่จะเลือกซื้อถูกหรือแพงนะคะอย่ามองแต่เบี้ยประกันหรือมองแค่ทุนประกันอย่างเดียวค่ะครูพี่หญิงโรจนีประกันภัยรถยนต์ทีมอาจารย์แดงขอบคุณค่ะ